รู้จักโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐ จากเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์สู่ทำเนียบขาวครั้งที่สองในวัย เจ็ดสิบแปด ปีทรัมป์เริ่มสร้างตัวตั้งแต่อายุยังน้อยจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของพ่อ และต่อยอดจนกลายเป็นเจ้าของตึกที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในนิวยอร์ก เช่น ทรัมป์ทาวเวอร์ รวมถึงธุรกิจคาสิโนและโรงแรม นอกจากนี้ยังบุกไปทำธุรกิจในวงการบันเทิง เริ่มต้นจากการเป็นเจ้าของเวทีประกวดนางงามจักรวาล นางงามสหรัฐ และมิสทีน ยู เอส เอ ก่อนจะโด่งดังไปทั่วโลกจากรายการเรียลลิตี้ The Apprentice ที่เขาเป็นทั้งพิธีกรและโปรดิวเซอร์ โดยมีประโยคเด็ดว่า
You're fired. You're fired. You're fired.
หรือคุณถูกไล่ออก ทำให้เขากลายเป็นไอคอนในวงการทีวี และสร้างอิทธิพลด้านการตลาดอย่างมหาศาล ทรัมป์เริ่มเข้าสู่วงการการเมืองจริงจังในปี สองพันสิบห้า โดยประกาศลงสมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกัน เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เขามาพร้อมกับสโลแกน Make America Great Again
We will make America great again. Thank
มุ่งเน้นดึงคนอเมริกันกลับเข้ามาสนับสนุนสินค้าในประเทศ ลดการพึ่งพาการค้าต่างประเทศ แม้จะเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ แต่สไตล์การหาเสียงแบบตรงไปตรงมาของเขา ทำให้สามารถเอาชนะคู่แข่งภายในพรรครีพับลิกัน และเอาชนะฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครต ได้ในการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก ขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของสหรัฐอเมริกาการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทั้งการถอนตัวจากข้อตกลงด้านสภาพภูมิอากาศ และข้อตกลงด้านการค้าต่างๆ รวมถึงนโยบายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวด การผลักดันนโยบายกีดกันทางการค้า เช่น การเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีน และการปรับภาษีเหล็กและอลูมิเนียมนำเข้านโยบายเหล่านี้สร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศ แต่ก็ช่วยให้ธุรกิจอุตสาหกรรมในสหรัฐกลับมาแข่งขันได้ในตลาดทรัมป์พ่ายแพ้ให้กับโจไบเดนในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะกลับมาลงสนามการเมืองอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ และล่าสุดชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกาในวัย เจ็ดสิบแปด ปี โดยยังคงมุ่งเน้นนโยบายที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าสหรัฐอย่างเข้มข้น ซึ่งคงต้องจับตาว่าชัยชนะของทรัมป์ในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดการค้าและการลงทุนของโลกมากน้อยเพียงใด